นี่ครับทุกคนปลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปล้างกันเลยนะครับผม นี่ครับทุกคน ถ้าเราล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้วนะครับผมนี่ครับต้องมีเกลือนะครับผม ต้องมาล้างน้ำเกลือและน้ำมะนาวนะครับ ทุกคน เพราะว่าเกลือ จะทำให้เนื้อปลาของเรามันแน่นนะครับผม มันจะไม่เละเทะแต่มะนาวนะครับ จะทำให้เมือกปลามันหายไปนะครับผมมันก็จะไม่ออกมาอีกนะครับ ทุกคน มีสองอย่างนี้นะครับผมโอเคครับ นี่ก็ปลาใส่ลงไปเลยนะครับทุกคน ใส่ลงในน้ำมะนาวกับเกลือนะครับทุกคน นี่ครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ทุกคน ไม่ให้ปลาของเรามันมีเมือกออกมาอีกนะครับผม อันนี้เป็นการล้างนะครับผมท่านใดที่ว่า จะเอาขี้ออกก็เอาออกนะครับผมท่านไหนที่ ไม่ต้องออกที่มักขมนิดๆก็ไม่ต้องออกนะครับผม นี่ผมจะทำให้ลูกสาวผมกินนะครับเพราะลูกสาวไม่ชอบขมนะครับ ทุกคนผมจะเอาขี้ออกนะครับผมตอนที่เราจะเอาขี้ออกก็เอาออกตอนนี้เลยนะครับมักไว้แบบนี้แล้วก็เอาขี้ออกไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน เดี๋ยวก็เอามาล้างอีกทีนะครับ โอเค ติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผมทุกคนขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นะครับทุกคนวิธีการเอาขี้ปลาซิวออกก็ออกได้ง่ายๆนะครับผมผมจะทำให้ดูแค่สองสามตัวเองนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวนะครับทุกคนนี่ครับ เหล็กแหลมๆแบบนี้นะครับผมนะครับ แทงเข้าไปตรงนี้นะครับงัดขึ้นมานะครับผมนี่ครับขี้ของมันก็จะติดออกมาอย่างนี้ครับนี่ครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ ผมไม่ได้รู้กล้องผมรู้ปะอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะครับผมขี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ คนไหนมักที่ว่าจะกินขี้ปลาจอบนะเอานี่ไปทำได้เลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ทุกคน นี่เพราะว่าถ้ามันตัวใดมีไข่ไข่มันจะไม่ออกมานะครับ ไข่มันก็อยู่ในท้องนะครับ ผมนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนดู โอเคไหมครับ ท่านใดชอบนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจซึ่งกันและกันนะครับ ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับท้องแบนๆอย่างเงี้ย โอ้ตัวเมียนี่มีไข่ติดออกมาด้วยโอ้น่าจะไปวางไข่มาแล้วนะครับ ทุกคน อือหือนี่ครับ นี่ วิธีการเอาขี้ปลาซิวออกง่ายๆไม่ต้องให้ไข่ออกมาด้วยก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราบีบนะครับผมทุกคนถ้าเราบีบแบบนี้นะครับไข่จะออกหมดเลยนะครับผม เราจะไม่ได้กินไข่นะครับ นี่ครับ สอยไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นะครับถ้ามันไม่ติดก็เอานิ้วหนีบหน่อยนึงเงี้ย พี่น้องครับนี่ก็ผมก็ เอาขี้ออก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปล้างทำความสะอาดมาอีกทีแล้วนะครับนี่ครับไม่มีเมือกนะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำปรุง นะครับผมปรุงรส ที่เราจะไปทอดนะครับผมเกลือนิดเกลือนักนิดนึงนะครับทุกคน นะครับ แล้วก็ อายิโนโมโตะนะครับผม ประมาณครึ่งช้อนนะครับทุกคน แล้วก็ผงขมิ้นนะครับผมท่านได้ท่านใดชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นี่ผมทำเองผงขมิ้นผมทำเองปั่นเองทำเองกินเองนะครับทุกคน นะครับรู้ตั้งใส่ มีสมุนไพรนะครับผมนะครับ แล้วก็หมักไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มาทอดกันนะครับ นี่เป็นไงเป็นไงดูสีสันน่ากินไหมครับทุกคน นี่ครับปลาไม่ลื่นนะครับผมปลาไม่ลื่นเพราะว่าล้างเมือกออกไปแล้วเพราะว่าเมือกที่ต่อๆไปก็ไม่มีอีกแล้วนะครับผมไม่ลื่นครับนี่ปลาไม่ลื่นนะครับทุกคน ลองทำตามดูนะครับ ใส่ทีละนิด ค่อยๆทอดไป นี่ครับ คนทอดปลาซิวของเรานะครับผมทุกคนที่ว่า ชอบก็ฝากติดตามมาให้ด้วยนะครับการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้องเอ้ย